โอ้ยยาลดไข้นี่10 บาทเลยเหรอ ซื้อแถวบ้าน 5 บาท เดี๋ยวผมลองดูราคาส่งให้นะครับ เภสัชครับ มาด้วยกันเหรอครับ ใช่ครับ มาด้วยกันครับ นั่นแฟนผม ปรึกษาเรื่องอะไรเหรอครับ ถั่งเช่าอะครับ มีข้อควรระวังอะไรบ้างเหรอครับ ก็มีข้อควรระวังหลายอย่างนะครับ คนที่ใช้ยาเบาหวานนะครับ อาจจะเสริมฤทธิ์กัน คนที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด ลดการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือด อาจเสริมฤทธิ์กัน แต่คนที่ใช้ยากดภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจต้านฤทธิ์กันนะครับ รวมไปถึงคนที่มีโรคเกาต์อยู่เดิมอะครับ อาจจะทำให้กรดยูริกสูงขึ้นได้อะครับ อาจจะทำให้โรคแย่ลง สองคนนั้นน่ะซุบซิบอะไรกัน ไม่มีอะไร ขอซื้อยานี้หน่อยดิ สามกล่อง ยาอะไรเนี่ย บำรุงกำลังอะดิ เหรอ บำรุงตรงไหนอะครับ ก็มีการศึกษานะครับในการเสริมสมรรถภาพทางเพศนะครับ แต่ว่าจำนวนคนศึกษาเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับคุณลูกค้า Product ที่ลูกค้าจับอยู่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ จะไม่ใช่ยานะครับคุณลูกค้า เอาห้ากล่อง ได้ครับคุณลูกค้า พอดีมันกล่องละ 500 อะครับ ไม่เป็นไรจ้า แล้วก็ยาลดไข้เมื่อกี้อะ เอามาเลยห้าแผงนะ พอดีพี่รีบมีธุระ